ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับสหรัฐอเมริกากันมีพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครับภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรพร้อมกับสาธุชนทางบ้านที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบ Zoom ออนไลน์จากนั้นได้มีการรับชมประมวลภาพทบทวนบุญในเดือนสิงหาคมมีการชมวิดีทัศน์นะครับสาวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดกันยายนพร้อมทั้งประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์ในโอกาสนี้ท่านประธานน้อมนำผ้าป่าและปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชาโดยมีกัลยาณมิตรสมพลนะครับกัลยาณมิตรดวงชีวันกัลยาณมิตรภวินตั้งทวีกูลเป็นประธานเอกครับพร้อมกันนี้ท่านประธานจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชาและคณะประธานรองได้ร่วมกันจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นทุกท่านก็รับชมนะครับสื่อสัมภาษณ์ประธานกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็รับผ้าไตรกฐินนะครับเพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้านจากนั้นร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดของทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยความปลื้มปีติใจอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้รักในการสั่งสมบุญแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนแต่ใจก็ยังแน่นแฟ้นแล้วก็รักในพระพุทธศาสนาครับ